สบายดี สวัสดีจ้าเด้อเพื่อนพี่น้องยินเออยินดีต้อนรับกับซื้อสองสาวน้อยทุกคนมื้อนี้เฮาเดินทางมาบ้านบ่ซุกบ่น้ำบ่ทันได้อาบแต่เช้าพู้
อืมสุภาพ
นาสดเนาะทุกคน เพราะว่าน้ำประปาบ่มาไฟบ่มาอยู่ห้องเบาคำศรีกับอดิตาเมื่อคืนนี้ มื้อนี้จังว่าเฮาสิมาเป็นแม่ครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปบ่มุมหนีบ่มุมเขาเอิ้น บ่สุกเพิ่นสิให้ซะหน่อยเฮ็ดหยังมื้อนี้
เป็นพัด
ผัดผักกาดหน้าเนาะทุกคน
ขนาดนะ
แล้วก็สิเฮ็ดเอ่อปิ้งซีแล้วก็สิตำบักหุ่งแหละกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
มันเหี่ยวตึ้ง เมื่อนั้นเมื่อนั้นเขาตัดไปป่า
น้อยเดียวเห็นบ่
เด้อ
ได้อยู่บ่
อืม
พ่อกินอยู่บ่คนบักหลาย
พ่อบ้าง ก็เฮ็ดแนวอื่นนำ
มันคือซ้ำๆสุก
เอามาล้างนำมันนั่นอยู่อืม
อยากมาอีกอ่ะ
เพราะว่า
ผักกาดผักกาดอยู่สวนบ่สุกเองเนาะทุกคนสำบายเพิ่นปลูกไปกินเอง ซะหน่อยจมยาตั้งแต่มื้อเพิ่นปลูกทำอิฐจนมันใหญ่แล้วก็ดังไหลมาหา
ชีวิตจะไปเก็บ
อืม
มันค่ำแหละสมาค่ำหลาย
มาคำแล้วถาน้ำมา บ่มาจักเถื่อ เฮาสิทาน้ำว่าสิอาบน้ำ
บอกว่ามาอาบมันจะโดนบอกมา
คิดคอนเทนต์เด้อนะบ่น้อยเด้อ
โอเค
เฮาสิถ่ายอันนั้นถ่ายคอนเทนต์หนังหยังอีกเด้อทุกคนว้าขึ้นมาก็อีกหัวหรือถาเด้อ บ่มักเด้อข้อยฮะ
น้ำโปะบ่
บ่ เฮ็ดแบบ แต่ว่าเฮ็ดตอนนั้นบ่บ่อยากคักปานใดเว้ย มันบ่มีถูกมันบ่อนหัวปานใด จะถ่ายลูกมัน
แหละ
มันอยากฝืดนะมันบ่คักปานใด
แสดงไปถ่ายไปซื่อๆนะ
สตีฟสะอาไปใส่เกาะเขาในเมืองบ่ บ่เห็น
อีอามันเขาไปเมืองนะเหมือน
เขาไปดึงแขว
เออไปเบิ่งหนังไปอีหยังเนี่ย
เด้อ
ไปกับน้องปลา
เดือดเนาะไปสามสาวเพิ่น
พี่ตีบ่ได้ไปเด้
ไปอยู่เว้ยเอ้ยโทรหามันมา
วิทยาเนาะ ไปนอนจากที่โทรหา
ไปเอากิน
จักมือแล้วซอยไว้
<laughs> กองมือ
พอรอบมันยังเป็นแบบเปื่อยๆหน่อยนึง
อืมได้อยู่ดอกมันอันนี้อยู่ต่างตรงนั้น
เขาก็สิมาอ่าซอยผักเสีย
เฮ็ดเฮ็ดหยังนี่อันนั้นเฮ็ดเปลือก
บื้อเอาป้าไปแกงมื้ออื่นตัวหมูนี่ตัวหมูบ้านตัวนี้ก็กิโลตัวนี้
ตัวนี้กินโหลดไว้แกล้งเลยวะเนี่ย
เออแกงแล้วเมย์จะแล้วแกง นี่แกงเห็ดเฟือง
โอ้
คนมาเขากินก่อนหมูแล้วแฮะ
กินแล้วปะ
หิวเขา
อยู่กัน
ตักกินแล้วเขาสิพัดพักหรือก็
เตรียมไหมล่ะมีลงพัดผักจ้ะ
ปีกหมู
จริง อีดอก
ใส่ของขางมันนี่บ่ของ
ฮอดคันไดแล้ว
ของอันนะ
ของขางแนวอะไร
ของเถิงต่าง
โอ้โหนี่
บ่ฮอดคันไดแล้วสาว
มันจะหาแล้ว
เอาล้างผัก ตัดผักมาล้างผักไว้เลยนะทุกคนนี่ผักกาดน่ะ
เสียยังนี่
สิผัดผัก
โอ้ฟัดฟัก
แล้วก็
แล้วก็สิตำบักหุ่งปิ้งซี้นหมู
เจ้าสิฟัด เจ้าสิฟัดฟักบ่
แม่น
จะกระพัดก่อนที่หน่อยเพราะว่าไฟไฟมันแห้งเราพัดก่อนบ่
เออเจ้าก็พัดก่อน
โอเคโอเคจ้ะ
อืม
ให้ถ่ายแล้วค่อยบอกโอ้
ในการให้มันนั่นนั่น
พอดีเดี๋ยวเฮามักหมูให้มันเข้าน้ำนัว
เออ ให้ไฟมันอ่อนนะเราก็
เออมัก หมูเนี่ยต้องมักไว้ประมาณสามชั่วโมง
โห
ว่า ไปกินพอดีเนาะ
มันจะเข้าคักเด้
เซ็ตบักพริกเออ
มักพริกเด็กมองทง
มาพริกแดงคอยซื้อมาอยู่
เบิดดอกเอาใหม่แน่
ใกล้ทงมักเพชรหน่อย
พักใส่อันนี้
จะเบิ่นมักพริก
เดี๋ยวเฮาสิมา
เพราะว่าแล้วนะคันบ่ซื้อมาเนี่ยบ่มีเนาะพริกแดงนี่
ซอยบักพริกผักเทียมก่อนพี่น้อง เพราะว่า เฮาสิผัด
มีตัวอยู่ในตู้เห็นไหม
กากหน้า
บ่มี บ่ซื้อมา
มันเบิดพอดีเลยเนาะ
ฮะ
อืมพอดี
ไปเก็บแต่ในกบกิน
เพราะว่าโซไลท์เขาหมักตำดิแป๊บเดียวก็เบิดได้นี่
แม่น คือเก่าพี่น้องมื้อนี้
เห็น
อี
คือบุหรี่จ้ะบริตาเจ้าคือบุหรี่
ฮะ คือว่า
แฮะมันจะเห็นมาหู้มันสิตำกะลีก
อ๋อ
ไอซีกินบ่นี่
มองที่หอยนะ
บ่ฮา
โอ้
นี่ยังไง
เส้นเหลืองก็เส้นนั่น
เส้นดำ
เห็นบ่วิธีเฮ็ด
เห็นบ่ใน TikTok นะ
ดำๆกูดๆคือของบักชุก
หมอยเอาไป
ไอซีบ่จักเนาะไอซีบ่ได้เบิ่ง TikTok เนาะ
เออจะเห็นอยู่บ่
เป็นยังมันยังไง
วิธีเฮ็ดเส้นดำหันจะสิบ่อยากจะเห็นล่ะ
เขาเห็ดอยู่จีนเนาะ
ก็ใส่ยังที่มันเหมาะ
เขาเห็ดกระปูนนี่
เขาแบบ เออจักสิบอกเว้ย
บ่ไปต้า
จะได้เขาสิลามา
เรามา
ลามฮะพอแล้ว ฟักฟักเทียมอ่ะ
ใส่ได้หลายยังเสีย
พอพอเราใส่ลายมันสม
พอเนาะ โอเคโอเคโอ้เรียบร้อยบักพริกก็ฝาก ฟัดฟักมื้อนี้พี่น้องฟัดฟัก
อืม ฟัดฟัก
ผู้ดีเดี๋ยวสิตำบักหุ่งอิหยัง หากินข้าวแลงนำกันเด้อ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่บ่สิบหกเลขไทยออกหรือบ่วะ
ออกแล้ว
มื้อนี้
ออกจะได้ฮะ ลอตเตอรี่ฮะ
โอ้โห
ซื้อปะ
บ่
เอา
ถามซื่อๆนี่
ถามเมื่อกี้สิ คอยซื้อเลข
ถามก็ซื้อได้แหละ
คอยซื้อป้ายรถนะอยู่ว่ามันออกป้ายรถจัก
เออสามเก่าจังเนาะบ่ได้นับนี่เด้อซื้อแต่มื้อวัน
เบิ่งเบิ่งก่อนว่าหวยไทยมันออกอิหยัง
ออกขี้เก็บ
มื้อนี้ก็สิมี
ฮะ
ออกขี้เก็บ
น้องดาดเบาแสงก็
แม่นซะบ่
เออเอาขี้เข็บบ่
มาเนาะทุกคน
แม่นซะบ่
แม่น ขี้เข็บตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่มื้อจะซื้อข้าวให้แม่
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งหวยไทยก่อน ผลออกหวยไทย
แม่นบ่
มื้อจะซื้อข้าวให้แม่หาขี้เข็บออก
เก็บ แม่นบ่มันมักเป็นขี้เก็บเนาะใส่สอยใส่เสีย
เด็กไทยมันออกเด็กไทย
เจ็ดเจ็ดเลขหยังเจ็ดเจ็ด
เด็กเห็นเด็กเหม็น
เด้ มันออก
เห็นบ่เห็นก็เหม็นแหละ
สี่เอ้ยแปดสี่ แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
เจ็ด ไม่ถือคือยังผิด
ออกเป้าเลยเนาะ
ปอตัวคือว่ามีคนมาบอกเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดโอ้โห ซื้อเลขสี่ตัว
แต่บ่มีเนาะ
จากแสนหนึ่งเนาะเลขสี่ตัวแสนหนึ่งเลขเท่าไหร่วะ หลายเติบอยู่แล้วเลขสี่ตัวแสนหนึ่งก็ได้
พอละ
พอแล้วพอแล้วนั่ง
ใช่แบบหมอกระทะเอาค่อย
จังหวะนี่แหละนี่เด้เด้นี่นี่
ต้นหัวฮะ
นี่ไฟกับเหื่อเหื่อ
มีหยังไผเฮือง
ไฟแห้งแล้วผักมันจังจะ
จ้าใส่น้ำมันผืดน้ำมันหมู
น้ำมันหมูหันเด้อยู่อยู่หันเด้เด้ แม่นบ่หัน
แม่นแล้ว
แม่นหรือบ่แม่นนะ
แม่นแล้ว
น้ำกระเทียมลองโอ้ยสมัว
แล้วน้ำมันพืชเบิร์ด
น้ำมันหมูเบิดบ่จาก
นี่ก็น้ำกระเทียมลอง
มันเบิดพอดีบ่จากเบิด
ดองดอง
น้ำกระเทียม
โอ้น้อยเกือบบ่เหลือ
น้ำกระเทียมลอง
ลองนี่เลย
ว่าแล้วสิพัดอันนั้นขอได้นะ
ลอง
มื้ออื่นจะไปซื้อไหม
ก็สิกินเลย
เฮ้ยบอกแม่นะออกไปก็บ่ได้ไปซื้อ
เบิดเลย
ว่าไปซื้อน้ำแข็งบ่
พอแล้ว
จะจะ อันนี้ถ่วงเซฟตี้เขาอายแต่ว่าโอ้ย
เออ
อ่า
น่า
ใส่ไข่น้ำอยู่บ่
บ
ให้กลัวว่าหน่อ่ยพัดให้กิน
เขาบริจักแล้วเขาเอิ้นตะลิวนี่ จ้องเขา
ป้า
เอาอันนี้ตำบุจักเขาใส่ว่าตะลิวมานี่เขาก็บุจักเลยอุกใจ
เออตะหลิว
เขาเอิ้นเขาเอิ้น
โจ๊กอันโตนเนี่ยตัก
อุกใจ
เขา
แกง
โดด
เอิ้นจองแป้เขาเอิ้นจองบางๆเขาเอิ้น
เอิ้นจ้องคือกันแต่เขาบุจักตะลิวนี่บุจัก
เอ้ยเอิ้นอะไรก็
แนวคนแล้วก็เลยเอานะโอ้
ได้หมดแหละ
น้ำมันเดือดแล้วนะคะทุกคน
จะฟ้าเอาแห้งทีนี้
เออเขาพัฒนาเอาโลกนะสุ
จะหน่อยเห็ดแจ่วอยู่เด้ให้คอยว่าหน่อยเห็ด
จะเช็ดคุณกินบ่
เออมาไหม
มาพี่เห็ดแม่
เอาเบิ่งเอาบ่สุก
พัดนะให้บอซุกพัดให้เด้อทุกคน
คนคอมเมนต์ว่า ไอ้สุกมันไม่ทำอะไรเลยนะมันรอกินอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยวไอ้สุกจะทำให้กินนะวันนี้
หอดได้ซุกเอาอันนี้ลงไปตี
บอกว่าใส่ของกันรถ
โหแท้ที่อันนี้มันก่อนนะก็ย่าสันตามเชฟพะเนาะเฮาเถียง
อืม
เย้บอซุก
ก็คือว่าเจ้าสิเห็นได้เฮ้ย
บอซุกมันได้เฮ็ดให้กินมันน่ะ
มันอยากญาติเฮ็ดมึงหนีนะสุกเป็นบ้าบ่
ข่อยหูแล้วแผนมันอยากให้เจ้าเกียมเลยมันบอกว่าเออมาสิพัดเอง
เอ อโอ้ยเขาหลอกว่า
ตอนน่ะเพิ่นเกียมเองเพิ่นเบิดแต่เพิ่นยาก
จวด ว้าว
มันไม่ใส่ซีนเฮ้ย
บ่พัดไปซื้อยังเสีย เมื่อเขา เขาซื้อได้ว่าไง
มึงจะเฮ็ดคือเซฟกระทะห้างนะ
โอ้
โอ้
สุก
บักอะไรเด้อ
เฮ็ดคือเซฟกระทะห้างเหรอบ่ โยน
แซ่บอยู่ดอกประเทศมันจะกิน
โยนกระทะ
ใส่น้ำปลาใส่พี่น้อง
กินอยู่แล้วก็ตำหุ่ง
ใส่ชูรสน้อยหนึ่งเนาะ
เบิดแล้วว่าผงปรุงรสจ้ะ
ใส่ได้หลายแล้วก็ใส่ขนมน้ำนึงเสียใส่
เออแล้วก็
เวลาพัดพักนี่
จะจะปากประเทศให้กิน
บ่ขอยสิถามเจ้าขอยถามเจ้า
เออจะเสือ เออ
ขอยพัดนี่ขอยมักใส่มันห้อยหลายเสีย
ก็ใส่ร้ายได้บ่แม่น
โอเค แต่ว่าสูตรเดียวกันพี่น้อง
อันนั้นเบิดแล้วบ่เฮ้ย
สูตรเดียวกันก็เป็นห้อยหลายเนาะ
อืม
เดี๋ยวใส่เบิดได้เป็นนัวคนสิเฮ็ดผัดอันนะ
จะจะหน่อยหมดลอย
สปาเกตตี้
เจ็บเออจะพัดจะเป็นเซฟตี้
หน่อย
ฮะ
ดีว่าทำแบบนั้น
นี่ก็ไม่ได้ซุกไปถึงงูไร
ว้าสาวหน่อยก่อนแน่นี่เด้อพี่น้อง
ยอพี่น้อง
ล้างกล่องล้างกล่องเลยซะเฮ้ย
ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง
โอ้ยบอกซุกกินมึงสั่งงู ใส่ได้ปะนี่
เออเออ
เอาบ่
เออพอพอพอ
เก็บเนาะ
อืม
บ่บ่เข้มดอกว่าผักมันก็จางอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเมื่อวานจะใส่เย็บบ่ใส่บ่หนามสุก
บ่
น้ำผักก็พอแล้วเนาะ
จะใส่น้ำบ่จ้ะ
ก็ใส่น้อยนึง
บ่ใส่ขอบ่ใส่
เออสูตรไทยสูตรมันนะ
ชิมดูหาสุก
เป็นยังเห็ดกินคือหมักคำเอว
มันบ่ทันสุกมันสุกก่อน
ฮะ
เคย
เคยจับหำแหละมันมิน
ก็
ว่ากำลังมาสิวะ
ไพ่ก็เป็น
เคยจำหำแล้วมันแสบ
เวลาเห็ดกินเลยก็จับนี่แหละแล้วก็ซิ
เด้อเด้อเกจะสิวะ
ก็เวลาซีน้ำแกงกับสุกกันเป็นยังไง
มแล้ว เออ ต้องคำแอวนะเนาะ
คำมึงสิว่าว่าสุกสิ จับวางสิคำนะ
โอ้คือสิแสบคักเว้ยสีมือก่อน
เป็นตะเข็บเนาะ
เอาบ่วงเอาเอาบ่วงมาซิมมั้งหน่อย
แต่สิคมเลยผัก ผักกาดก็ไม่ได้สิคมว่ะ
บ่ขม
นะบ่พักกันนี่ได้นี่พักคะน้าได้นี่
ผักกาดหน้าอะไรมันผักกาดหล่อผักกาดหล่อตัวกับขัวมันน่ะมันขมตัวนี้บ่ได้ขมผักอันนี้เอาสุกเนาะ
เขาเบิ่ง กาดหน้า
นัวรส
คน
คอยห้าก็
บ่ปรุงไว้
คนบ่ทันทั่วซ้ำกะ
เคยกินไป ปกติกาดหน้าคนกินแต่ก้าน
จางจางเฮ้ย
ใส่นัวจางเห็นไหม
จาง
น้ำปลาบ่ทันใส่ซ้ำ
มันบ่นัวใส่อีกหน้าสดนี่
เดี๋ยวพาวแป๊บหนึ่ง
จะเทียงเซฟตีเฮ้ย
ใส่สดอีกเพราะว่า
อืม มันนัวอะไรอีพีมึงเอาไปให้เยลิตาซิไหม
อืม ได้กู
จางเดี๋ยวนี้อะไร
เพราะว่ามันเพราะว่า
มึงกินเค็มและอีอันนี้
อืม
ใส่ใส่ซอสหอยอีก
เอาให้ไอซีซิไหม
เขตมาฮู้จักกับข่อยนี่
ซอสหอยมันโหลลงมาอะไรเนี่ย
น้ำปลาบ่มีผลหยังเลยเนาะ
นัวอยู่แต่ว่ามันเป็นแบบ มันบ่หวานหั่นน่ะ
ต้องใส่น้ำตาล
เออ
ใส่น้ำตาลซุก
กูใส่ยูทูบแป๊บนึง
ใส่น้ำตาลอีก
มันขาดมันยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยตอนนั้น
กูใส่แล้ว
ใส่ละลายนะมันขาด
เอา
แล้วแล้วอย่ามาบ่นกูนะอีอันนี้เนี่ยว่ากูสิเฮ็ดกูกินเอาจานมา
นัว อุ้ยทุกคนมาหวานมาซุปมีแต่เรารังแก่หอย เงียนหมดแล้วยังคนใส่เบาซุปปูนี่เนาะ
บัดตอนมาถ่ายคลิปพนะไปแม่ชูไปเห็ดกิน
เออบัดมาก
บัดเปิดคลิปผ่านมามาสิเห็ดให้กิน
โอ้ยบ่แม่นคลิปกูหรอกสู
เออ
หึ
พอเด้
เบิ่งเบิ่งมานี่
อยาก
อาจารย์มาใส่นังหน่อย
แซ่บๆแล้วนี่พี่น้องซีมือบ่าวสุกผู้ใดได้
เฮ็ดสองจานเนาะ
เออก็เป็นตาแซ่บเป็นตากินอยู่นั่นนี่เนาะ
กินแหน่ถือว่า เป็นคนมีบุญ ได้รับภัตตาคารโดยขอเฮ็ดนี่
เฮ็ดจานเดียวสองสองค่ะ
สองสองนะสองสามคนละ
เอาซ้อมก็ได้
เออขอจะบ่ได้หุงข้าวหุงบ่ข้าว
โอ้กินเขาแล้วเลย
หุงก็ได้
มาทัน ทันบ่
หุงแล้วนะแป๊บเดียว
โอ
ก็เพื่ออีน้อยมันสิปีงั้นนี่สุกเด้
้
อ๋อ
ก็สิปิ้งอันนั้นเด้ปิ้งซีดจะไปเอาบักหุ่งข่อยนี่เด้อ
ไม่มีห้องไหม
เอออีน้อยย่างไปเอาหุงให้อีน้อยหน่อยไป
เอาบักหุ่งแม่หน่อยหนึ่งสิผักตำแซ่บมากินนี่
โอ้ยอย่าหมอเนี่ย
ปลาอาจารย์นะสิสิกินจะหน่อยนี่ใส่จานหน่อยนี่
เขาไล่ไปเลย
พอแล้วสุก
นี่ทุกคนเห็นนะโป๊กก่อนซุป รู้
โอเคเอา
มา
อาจารย์น้อยมาใส่นางน้อยสิซิมตัวนี้
อาจารย์หน่อยไหมได้ หิวข่าววะ
บ่ซิมสิ
ซิมสิซิมสิใส่จาน
เขาสิกิน
กินกับว่ากิน
กินแหละ
อืม
บ่เขาสิปิ้ง
ข่อยซิมซิมหลายซิมเป็นถ้วยบ่ซิม เอาหมดน้ำน่ะสิได้
ที่มือเขาเห็ดแสบ
โอเค
เออ
ได้
บัดนี้มาทุกคน
เบิ่ง เบิ่งข่อยซิมมึง
น้อยนี่นะ ผัดอันนี้นี่นี่
กูอยากนี้หน่อยเห็ดบ่แสบไว้กูเลย
พัดเขาพัดบ่
ไปเห็ดข้าวผัดไป
บ่อยากให้มันเห็ด
เออเออ
สีหุงใหม่นะก่อนวันนี้
ตักออกค่อยดิค่ะ
นั่งนะ
เอาหมอใหญ่
เอาสิมึง
ซิมลูกชุบมันเป็นงูบ่กิน
แสบได้ไอ้สีเห็นว่าขนาดตาเนี่ยเขาเห็ดกินแสบได้
โดย
เป็นจะได
แจ่มมันก็โหง แจ่มสุดยอดลอยแหลม ลอยหลานปัตตาคาร แจ่ม
แซ่บอยู่แต่ว่ามันจะถึงขาดซอส
ขอว่าซอสอีก
โอ้ย
แต่ก็
แซ่บแล้ว
รวมๆกันได้อยู่
คันเจ๊ขาวนี่คันว่าแซ่บแล้วก็ว่าแซ่บเลยแล้วก็ได้อยู่
เยอะ
อ้าวมันก็สิปิ้งสิมานี่
อืม
พี่นะ เอาสิมาตำบักหุ่งมานี่พี่น้องหลังจากสีนเฮาสุกแล้วจ้า
สุกแล้วพี่น้อง
ดีแล้วให้น้องรัดซอย
สบายดีเด้อ เอฟ ซี สาวหน่อยเนาะ
จ้าก็ได้เห็นกัน
อู้หอมาดีเฮ้ยเอาก็อยู่คนละหม่องเนาะ
เพิ่นมาแต่บ้าน
บัด บัดคอยอยู่เซ่อะเจ้าผัดว่าอยู่สวรรค์บัดคอย
เนาะบ่เห็นกันเลยเทื่อ
บัดเจ้าอยู่เซ่แต่คอยเมื่อบ้านอยู่สารวันก็เลยบ่เห็นกัน
ไปไปซอยจ้ะ
แต่แบบแสบใสเลยเฮ้ย
เป็นตะเพ็ดเนาะเป็นตะเขียบอยู่เลย โอ้ยวัฒนัดนะค่อย มาพี่แม่เนาะ
<laughs> แม่น
เออนะ
เออ
นี่
จั่งซี้แหล้วข้อยมีแต่นั่งเอาข้อยบ่ถนัดมันสูง โอ้แซ่บอยู่บ่เดะน้อ
เป็นสีเข้มๆเว้ย
ว่า
กินมันน่ะนะ
โอ้ มันหอมเหรอวะ
สายปาน วันนี้มาฝากท้องเฮือนเบาซุป ขอฝากท้องนี่เด้อซะแม่
เออบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเราสิชิมก่อน
อิหยังลูก
อืม
บอกว่าคิดฮอดโอ้บ่าวคำศรีบอกว่าคิดฮอด
คือแบบ
เจ้าเจ้าคิดฮอดบ่ลูก
บอก บอกไผบอกซะหน่อยบอก โอ้ฝากความกินหอมมาน้ำใจปาน
<laughs>
แต่ตอนนั้นบ่ทันใหญ่สำหรับหากินหอกินหอแต่ว่า
อืม
สายปานบอกว่าจ้า เดี๋ยวกินขอแรงซุ่มกันเนาะพี่น้อง
ข้าวสามัคคี
เมนูเฮาก็สิมีอ่า ตำบักหุ่งปิ้งซี้นหมูแล้วก็ขัวผักเบาสุกแล้วก็สิผัดข้าวให้สาวปาน ไม่ได้ได้นี่
ไปแล้วบ่
พอก่อนก็ได้แม่ นี่ของกินเฮาก็แล้วแล้วบัดนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ตัวนี้อีสาน โอ
เป็นแกง้เฮ็ดตัวนี้เป็นฝีมือคุณแม่ เป็นฝีมือแม่เบาซุกนะพี่น้องเพิ่นแกงเฮ็ด
แกงเห็ดอีแม่ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งปิ้งหมูแล้วก็ขัวผัก
ป๊าด ไม่เฮ็ดอันนั้นเขาคั่วจนเหือออกเนาะ
แม่น
พี่ดึกอดีแม่ครัวนี่พี่น้องเอ้ย
อู้ หอดได้พี่น้องเลย
มื้อนี้อากาศร้อน
อืมขออนุญาตเด้อ
ติด ติดแน่เด้อ ติดแอร์อยู่หัวเลย
อะฮะ ติดแอร์อยู่ครัว
นี่ เดี๋ยวเอาหน่อยก่อน
ปะ
ไป
ปะไว้อันนั้นใส่แกงหน่อไม้อยู่ติเนาะ
อู้หาแตงหาแตงไปได้พี่น้อง
เห็ด
เออแต่ถ้าเขาก่อนจ้ะ
เฮ็ดเอามาตัวนั้นบ่ทันได้แกง
แม่นบ่
ตัวนี้เฮ็ด
เห็ดแต่พุ่นบ่เนาะ
เฮ็ดมาสู้ซื้อมา
ป๊าดซี้นเป็นตาแซ่บอีหลี
ป้า บอกบ่น้อย
ไปแรกพูดพูดจะคล้องสอบเขาอยู่คนเฮ้ย
โอ้ย
นี่ทุกคน ไปไปเดี๋ยวเราซื้อกันมาอีกไปน้องรัดก็ได้มากินเลยก็ได้มา
ไป
กินอยู่ไสนี่
พักอันนี้เขาสิเฮ็ดจั่งใด
กินอยู่ไส
เออเตียงนี่
เตะขวางมันเลยเนาะ
เดี๋ยวเรา
เอาแล้ว
กินในโต๊ะหน่อย นี่
ตกมาแล้วเอ้า
เอาอันนี้ออกให้แน่
เอาของออก เดี๋ยวไว้น้องสาวหน่อยเห็นเนาะ ของออกก่อน
ขัวพักชี้มือเบาสุก
ลักกี้ลุกลุกลุกลักกี้เอาออกเอาออก
เว้นยังขวดดีๆเนาะ
เออมันพักมัน
มันพักมันบดสดจะได้พักนะ
ปุ่นปีกสีตำหุ้งเหมือนปุ่น
อ่าแต่อาหารเกิดอีหลี
มามามา
มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ซ้ำสิกิน
โอ้ จะดังค่ะ
โอเค โอ้น่ากินมากเลย
ไว้ไว้
อาหารเกิดต้องมานี้เนาะ
ไปปานกินข้าวเด้อ
เราบ่ได้เอาอันนั้นมาเนาะ
เอาหยัง
เพราะเราบ่ได้หุงข้าวไว้นะ
เออเนาะ
เผื่อ ผู้ใดอยากกินข้าวหุง
คือเห็นหน่อยหนึ่ง อาหารเกิดพี่น้องเลย เครื่องควบคุม มันพอเขากัน เดี๋ยวสิลืมจุ่ม
เย้จะได้บ่สุกแซ่บอยู่บ่
พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องจิ้มมือซาหน่อย
มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ได้ใหม่ๆ
สายปานจะไปนั่งเบื้องนะไปเบื้องให้อายนั่งเด้อ ซอยนั่ง
ใครจะเข้าหู
ให้บ่าวนั่ง
ของเบาสุกเห็ดด้วย
กินกินแซ่บไปเถอะ
อ่ะข้าวหุง
ให้เอากระจาย
บ่ทันได้สุก
ข้าวหุงบ่ทันสุก
ท่านสุกบอก
เออ
จะข้าวถอดได้เฮ้ย
นาปาหน้านะไงบ่าวมา
ตอนสิเอาไว้พัดยังน้อยหนึ่งตอน มามามาแซ่บๆนำกันจ้า
ไปไปไปนั่ง
บ่สุกแซ่บอยู่บ่ปิ้งหมู
ก็
มาไหม
เมื่อไหร่ให้อาหารเนอะ
เฮ็ดหยัง
ไก่หมู
อ๋อเด็กแค่นี้
ปิ้งใส่เนาะ
คอยซื้อมาอยู่
โอเค
ตอนเพศน้ำอื่นเนาะ
มื้อตอนเพล
อืม
ให้สิอยู่นำกันหลายมื้ออยู่
อืมมาก่อนนะดีกว่าไปอยู่ห้อง
ใส่ได้อาริตะอาหาร
เออ
อยู่ห้องครับบ่มีแนวถ่ายคลิปเลยเด้อ
ไอ้เพิ่งเอิ้นอาริตะแน่
เอาเขา
ไอ้ตายยังเห็นเนาะ
เอา
เฮ็ดหยังตัดคลิปบ่
บ่ดิ
นี่ก็
อ่ะ
เจ้าหนังจ้ะ
อลิตาใส่ มาเขามาพอมึงเออ
มา
มากินข้าว
นั่งดี
ทางนั้นไปเลยเฮ้ย
นั่งนะ
นั่งนั่ง
กินได้บอก
เอาเอาตั้ง
ฮะ
เรื่อย
เด็ดเนาะ
พอแล้วจะนอนกันแล้วนี่
ๆมาไปนั่งแบบนั้น
กินกินกิน
ปวดท้องมึงยัง
ข่อยเห็นจากพวกเจ้ากินข่อยก็ดีใจเลย เนาะน้องน้องดัดเนาะ
ไม่อีกดิไอ้เพิ่น
เออเช้าหน่อยไปนั่ง
นั่งรถนะไปรถนะเจ้า ข่อยกินแล้วผมมาเรียกแกงเห็ด
เอามา
โอ้มือนี่อบอุ่นเนาะ
กินก่อน
อบเอาเด้ออบเอาเด้อ
ขอยกินแล้วเด้ เขามาเขาก็ใส่แกงเฮ็ดอีแม่โลด ถ้วยบักใหญ่หนึ่งกับยำสลัด
สวัสดีพี่น้องมามา
แซ่บเลย
อ่าขัวผักคนละแสบเลยวะ
ถามว่า โอ้
แสบเนาะ
ไม่ได้ซุปอันทอดอันได้อยู่ปะ
มากินกับเขามาหยอด
พอท่านได้ชิมเลย
มาซุป
ใช้แต่ตั้งพบกันนะบ่ใจสาวหน่อยค่ะ
ทอดเขียบกุ้งในหม้อได้ได้
บ่กินก่อนขอยอิ่มแล้วแม่
นี่มานั่งนี่เด้อนี่นี่นี่เออมานั่งนี่เด้อ
ได้ปะ
ปิดหน้ามาในตีบาทหนึ่งพอเด้อเอ้ย หนึ่งสองสามเยี่ยมเยี่ยม โอเค เฮาสิขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
คลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ
แกยังไม่ตาย
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญมันโฆษณาให้เด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย